นะครับของสุดหล่อแห่งยุคน้องชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับน้องมาริโอเมาเลอร์ จุดมุ่งหวังของน้องมาริโอคราวนี้คือเขาหวังว่าถ้าเราทำสำเร็จเมื่อไหร่แล้วก็ให้มันออกมาดูดีเมื่อไหร่เขาจะกลับไปบอกกับเจ้าของเก่าที่ให้รถเขามานั่นคือพี่วิลลี่แมคอินทอชนี่แหละครับเขาเรียกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ฝากความหวังไว้กับเรารถนิยมเอ้าเดี๋ยวคงได้เริ่มลงมือนะครับ
Okay, let's go.
ครับเป็นนั้นช่วงล่างเราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราตัดน็อตออกไปแล้วด้วย ขออนุญาตให้ ช่างเขาเปลี่ยน น็อตเป็นหัวหมวกกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราได้นำออกไปที่สตูแล้วครับไปเก็บงานแก้ไขกันที่เหลือ ให้เสร็จ ได้ไป test กันด้วยว่าหลังจากช่วงล่างแล้ว feeling มันจะได้ประมาณไหนตอนนี้ครับปัญหาที่เราเจอกันคือ เรามาลองใส่เจ้าตัวมือเปิดในนะพี่ ครับผมมันติดใช่ป่ะพี่พงศ์ นี่ครับต้องมีการปรับแต่ง กันใหม่นิดนึง ก็เลยถือโอกาสนะครับถอดมือเปิดประตูไปด้วย เพื่อที่จะทำตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปล้างกุญแจ นะครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาของรถน้องโอคือไม่มีกุญแจล็อกประตูด้วย เดี๋ยวจัดการไหนๆลื้อแล้ว เอาเนี่ยไปทำกุญแจเลยทีเดียวดีกว่า ครับแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ นี่ มือหมุนกระจกนะครับเพราะอันเนี้ยเฟืองเนี่ย อันนี้มีการแปลงมาแล้วใช่ป่ะพี่พงศ์ นี่ใส่ของหัวจรวดมาใช่ไหมโตโยต้า แต่อันเนี้ย คาดว่าถ้า ดี เอ็กซ์ มาน่าจะใส่ได้ เค เจ็ดสิบ แต่ต้องเลือกเป็นเบ้าอย่างนี้ใช่ไหมพี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหานี่กันดีกว่าเดี๋ยวให้พี่พงษ์โม่นี้ก่อน กลับมา ระบบมือปงมือเปิดอะไรจะได้เรียบร้อยนะครับไป ล้างกุญแจ เราต้องหาทีละฟันทีละฟันเลย
ใช่เนี่ยเนี่ยผมขีดสเกลไว้นี่ไง
อ๋อ
เนี่ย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 ขีดตรงนี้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 เนี่ย
นี่ เป็นอันเรียบร้อยครับ ต้องเจอช่างฝีมือยุคเก่าของเรา
Okay, let's go.
ขออนุญาตเทสเรื่องอุปกรณ์ประตูกันนิดนึงนะครับ นี่เราสามารถล็อกรถได้ละ นี่ปัญหาเรื่องการจะไปจอดตรงไหนแล้วล็อกรถไม่ได้ก็จะจบไปทันทีนะครับนี่ ส่วนอันนี้ เราใช้ของโตโยต้า น่าจะเป็นของ ดี เอ็กซ์ นะครับ เค อี เจ็ดสิบ ใส่เข้าไปแต่ว่าเราได้มาแค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเราใส่ของ Mighty X ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไงไปตามหาที่ร้านของเก่า เอามาใส่ให้เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ ทุกอย่างใกล้แล้ว ประตูมือเปิดมือจับทุกอย่างเข้าระบบเรียบร้อย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปเติมน้ำยาแอร์ แล้วก็ไล่ระบบไฟกลับมาให้ดีก่อน ใกล้ละสำเร็จแล้วครับ กับน้องมาริโอ
Okay, let's go.
นี่ครับ คือโลโก้ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำการ แกะมันทีละท่อนนะครับ แล้วก็ ใช้กาวยางแล้วก็นำไปติดที่ตัวรถ เพื่อให้ได้ความแน่น ตอนนี้ก็ต้องใช้งานกันละเอียดกันนิดนึงนะครับ ค่อยๆตัด นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู mark ตำแหน่งมันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นี่ครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งในการทำ วัดจับระดับกันให้ดีนะครับ สองข้างมันจะได้ตรงกัน ครับนี่ แล้วก็เสริมความ เหนียว ทนทานนะครับ จากกาว สาม เอ็ม กันนี่ เอา กาวยางอีกชั้นหนึ่ง ครับมา ทิ้งไว้สักพัก นะครับ โลโก้ทุกอย่าง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ วิธีติดง่ายๆนะครับ เราก็หาจุด mark ตรงกลางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดตัวกลางแล้วค่อยขยับขยับ มันก็จะได้ระยะที่มันสมมาตรนะครับ ถ้ามาติดไล่อย่างนี้บางทีอาจจะไม่แม่น นะครับ อาจจะมีการ ผิดตำแหน่งเพี้ยนกันได้นิดหน่อย แต่ถ้าอย่างเงี้ยรับรองตรงเป๊ะ แล้วก็จัดช่องไฟให้ดีนะครับ
Okay, let's go.
เรามาให้อาจารย์ปิวเขาแก้ไขนี่ให้นะครับ เพราะว่าที่เราดูเนี่ยตำรารถอังกฤษเนี่ย
อืม
ที่มันเป็นปีลึกเนี่ยไอเนี่ยมันต้องหันไปฝั่งนู้น แต่ทีเนี้ย
อืม
อันเนี้ยเราแปลงเอาของมินิมาใส่ แต่ทีเนี้ยไอเนี้ยครับมันมาฝั่งทางนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ปิวเขาเป่าอันนี้ให้หน่อย ดัด นิดนึง ให้มันกลับไปทางนู้นนะครับโอ้โหนี่พอจะหายนี่แล้วก็เลือดกระเด็นเลยพี่ปิวเนี่ย
อืม
นี่ผมต้องมางอ มาหาตัวไอ้เฟืองที่มันพอดี ร่องมันพอดีกันนะ
อืม
เรามาเก็บงานระบบไฟ ครับ มาตัว ดูแอน
ปัดน้ำฝน
อืมติดแล้ว อืม แจ่มกบนี่ครับตอนนี้ปัญหาของเราอันนึงคือปลั๊ก Air โฟร์ มันแตกนะครับนี่ เรา เปลี่ยนใหม่ นะครับเดี๋ยวเราแปลงโดยเราไปเอาอะไรปลั๊กตัว อาร์ บี มาเดี๋ยวเรามา test ก่อนว่ามันเข้าได้ปะ เพิ่งไปเอามาจากเชียงกงนะครับ ได้ไหม
เล็กไปครับผม อ่าเดี๋ยวต้องลองดูอีกที
เขาบอก อาร์ บี จะใส่ได้แต่ต้องล็อก เราขออนุญาตซื้อของแล้วเปลี่ยนกันกลางถนนนี้เลยนะครับเพราะว่า จะได้ลองไปเลยทีเดียวครับ ตอนเนี้ย ปัญหาเนี่ย ถ้าเราพูดกันจริงๆแล้ว ไอ้เจ้าตัวกรองอากาศเนี่ย ถ้าเรามีเวลานะจริงๆแล้ว ตามหลักวิธีเนี่ยมันควรจะต้องไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ทีเนี้ยรถเขาได้รันมาแล้วแล้วก็ อันเนี้ยถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าความร้อนมันจะขึ้นตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ตำแหน่งครับ
Okay, let's go.
ที่เราต้องแก้ไขกันอีกจุดหนึ่งคือน็อตน็อตมันขาดหรือประเก็นมันรั่วไกล
น็อตขาดค่ะ
ฝั่งไหน
ตัวหน้าสุด
หน้าสุดเหรอ อืม สุดยังไง จริงๆแล้วเวลาขับเนี่ย เราสงสัยมานานแล้วมันดังเสียงดังฟึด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 แล้วก็ให้ที่ร้านท่อเขาเช็คอาการแล้ว น่าจะเป็นจากตัวนี้ ไหนๆทำทั้งทีนะครับ จุดเล็กๆน้อยๆ ทำไปให้ครบเลย เขาได้ไปใช้กันสบายๆนะครับ อันนี้ครับ รถของน้องมาริโอนะครับก็ตัวประเก็นต่างๆก็ทำการเปลี่ยนลงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประเก็นของท่อด้านล่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วอันนี้ก็ได้เสียงที่ กลับมา นุ่มนวลอีกครั้งแล้วนะ หา prop ตกแต่ง ให้มันได้เป็นสไตล์ของมันนะครับ อันนี้เราจะติดไว้เฉยๆก่อนแล้วก็ เดี๋ยวถ้า ป้ายทะเบียนจริงมาเนี่ย เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะ ปิดทับอันนี้ไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อยากได้ความสวยงามเบื้องต้นกัน ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อ นี่เสร็จงานเรื่องคิ้วเรื่องอะไรละ เดี๋ยวคงเหลืองานท้ายๆแล้วนะครับสำหรับการสีชวีวัน เดี๋ยวได้เดินทางกันต่อแล้วครับกับ น้องมาริโอ หลังจากการเราพ่นเทียบดูแล้วนะครับ โอเค พอได้ใกล้เคียงเดี๋ยวลงมือลุยเลย นะครับ
Okay, let's go.
นะครับ และแล้ว ริ้วรอยอะไรต่างๆเราก็ได้ทำการ เก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้รอทิ้งเซ็ตตัวแล้วก็แห้งขัดกันอีกทีนะครับนี่เหลืออีกนิดนึง บริเวณข้างในซอกในอะไรเงี้ยจริงแล้วเราอยากทำทุกอย่างให้มันกลับไปเนียนมากที่สุดเลย เดี๋ยวเก็บกันอีกนิดนึงรับรองว่า เรียบร้อย ตอนนี้ครับ คงถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับที่เรา จะต้องนำมันกลับไปคืนให้ กับนายฝรั่งของเขานะครับคุณน้องมาริโอเมาเลอร์ แต่ตอนเนี้ย เราทำแผนการไว้คือ เรานัดเขาไว้พรุ่งนี้ว่าจะไปคืนแต่ว่า วันนี้เราเซอร์ไพรส์ เราจะไปคืนนี้เลยนะครับเอาไปจอดที่ ที่ที่เขา มาเยี่ยมกันบ่อยๆแล้วอยากเห็นแววตาแวบแรกว่าถ้าน้องมาริโอเขาเห็นสภาพรถกับการเปลี่ยนแปลงกับอะไรต่างๆที่เราทำไปตลอดระยะเวลาหลายเดือนเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง ผมเชื่อว่า สิ่งหนึ่งที่เราทำรถ เราบอกเสมอๆว่า เราอยากทำรถ เราอยากทำงานอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเป็นของตัวเอง ไอ้คันนี้ก็เช่นเดียวกันผมชอบคิดว่ามันเป็นรถผมแล้วผมก็ใส่มันเต็มแล้วผมก็คิดว่าผมอยากทำอะไรกับมันผมก็ใส่ไปเลย ซึ่งบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูเยอะมันอาจจะดูเฮ้ยใช้เวลาหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ทุกครั้งที่เราทำเรามีความสุขตลอดนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่า ความสุขของผู้รับความสุขของเจ้าของจริงๆมันจะเป็นแบบไหน หน้าตาเขาจะเป็นแบบยังไงโอ้โห รับรองว่าเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดินทาง เดี๋ยวนี้ผมนั่งไปกับช่างไกลนะครับไป
Okay, let's go. Okay, let's go.
Okay, let's go. Okay, let's go.
แบบ
ถึงจุดนี้ได้ก็
ลองไหม
มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงไม่รู้อะพี่
ฮะ เออโอ้เราขยับแล้วโอ้ต้องขยับเบาะลงมาอีกวะรู้สึก เอาจริงๆฮะ
ดีใจพี่ ดีใจครับ
<laughs> ดีใจ ไม่ตอนแรกเนี่ยมันมันเปลี่ยนมากี่อู่แล้วพี่ถามดิ
อย่างน้อยก็สามหมู่พี่
เวียนไปเวียนมาอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ พี่หมอคืออู่ที่สี่ จบที่พี่หมอ
เมื่อวาน test จากกรุงเทพเนาะเกือบเกือบเจ็ดสิบโลอ่ะ
ครับพี่
พี่ก็ซัด take เดียวเลยยาวเลยแบบ เอาแบบว่าถ้ามันเป็นอะไรมันต้องเป็นที่พี่ไง จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบ ได้ครับไป อ่ะ happy แล้วแล้วไตรภาคเรายังไม่จบแค่นี้นะใช่ไหมเหลืออีกคัน เดี๋ยวนี้เรามีภารกิจกันด้วยนะ
ได้พี่หมอ
หยิบเอาอะไรอะไรมา
เรื่องสี่
โอเคนะเดี๋ยววันนี้คงต้องบอกลาเจ้า Sunbeam Tiger
พูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกันของอะไรให้คลาสสิก
อยู่กับพี่มาสี่เดือน ได้ โอเค
ทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพัด
ถึงเนี่ย
ในรายการรถนิยม